แต่ตัว
มื้อนี้เสี่ยงมาที่ออกไปทงไปหน้าสันนี่แม่ไปหาหม่อง ตกกาตกหมุ่งฝนตกมาเสียป่านคันตกกันแท้ แต่ว่าตื่นขึ้นมาพิมพ์ผ้าน่ะจักไปทางใดบ่เห็นหน้าเห็นตาจักเทื่อสันนี่แม่ หาพิมพ์ผ้ามานี่บอกว่าพี่เอ้ยมึงไปส่งเข่าผัวมึงเด้อ บักเสียงไปให้ไปหน้าจะบอกพี่ไปส่งเข่าผมไม่ได้แม่เด้อ
คันในใบไม่เขา คันในยินเสียงแค้นมันมักหย่องตัวอีแม่ บอกว่าน่าสอส่งเสริมนี่ สิไปใช้ก็ลูกหล่ะ
สิออกไปตรงไปหน้าไปป่านคันตกกันแท้แต่ได้แม่ไปหาหม่องตกกาตกปุ่งตัวบนตกมาหน่อย หาพี่ผ้ามาบอกไปส่งเขาเสียงแม่เด้อ เสียงไปก็เด้อ สิห้องไห้บ่นี่
ถ่ายอยู่นี่สักก่อนจักน้อยจะห้องให้จะลำซี่สักก่อน มึงยังว่าไป มานี่จะไปพร้อมกันกับกู เมื่อนี่กูเป็นแม่ ท่านพระครูเพิ่นว่าให้ลำเลืองให้แม่ฟัง ของสมมุติได้แม่ว่ารับบอกว่าปั๊บไปเท่าปั๊บก็ได้หัน เท่าก็ได้แม่เท่าก็ได้เซียว
เขาจังไหนเข้าหีไปทั้งคน เขาเข้าหีไปทั้งคน
คันอยู่นี่เซียวไปเบิดได้บัด ดูอย่างบาดข้ามเด้อเซียวเด้อ ช่างว่าเขียวหมากคือกันผู้ได้เท่า หักแมนตัวเท่าหาเท่านี้ ทำแล้วมากบ่หลอกบ่ล่ำตาบอกแค่พอแล้วมาไปพระราชสังฆราชบ่มงมัน รูปนามขันบ่คง เทียง โอ้ยซ้อนไม่หลวงพ่อ อาแห้งที่คือกับมวน สิว่าอย่างนี้เป็นไงสังเวียนละข้างท้องไม่ตัวยี่เมียใจดวงตาเสียงฟ้า ปวด โอ้ยสะอ่อนเสียง ไหวสามที่เศร้าบ่แต่ว่า โอ้ยมาเห็นกำลังใจดีคักบัดนี้ โอ้ยน้อแม่
อย่าซ่าอย่าตำหลาย
ออกสินออกสินแสดง
กินนี่แหละมันกินขายบ่มันกินอยู่
โลกนี้บ่มีเพียงยังไปน้ำอยู่สู่มือมาคือข้างอยู่เกือคืน พี่น้องเอ๋ยเคยเป็นสุภาพเรือนไม่แก่แวะเป็น เอ็นเคยจมสมาฟู แนมเบิ่งหนัง สั่งมา ยน
เอาหลายก็หาเงินให้แน่ข้าบอ
และอยู่ทั้งหัว อยู่ทั้งหัวเป็นผมเผาเขือเอ้ยดำเป็นสีเทา ยามไม่ลาสั่งมาเปลี่ยน การไปมาก็วิ่งเวียน ดัง อยู่เงินปานอยู่เท่าแม่นบ่เท่า เท่าพี่เอ้ยการไปมากะวิ่งเวียนนั่งอยู่เงินปานอยู่ทำตามัวสั่น ยางกะเสีย แล้วมีแต่แนววางแม่ขึ้นชื่อว่าจะลาการทรมานเกหน บ่อยากโดนก็จำหาย แล้วบ่อยากมักจะทำพ่อ สิขอให้ ละแม่ แม่ สังกะลามันพาเปีย รูปน้ำกะลาที่แต่งมัง เหลือเพียงลา ละแม่ลาอยู่น้ำมาเหลือเพียงลา ละแม่ลาอยู่น้ำมา น้อย น้อย โอ้ยละนา พี่น้องเอ้ย สมมติน้ำนอบน้อมน้อมสู่สามแดนน้อยแม่เท่าบัวสีน้ำฉันให้คือจำเอาไว้ นี่ลูกชายใหญ่ป่านนี้เอาเมียมาเลี้ยงแม่อีแม่เอ้ย คนบ่อยากเว้า ตั้งแต่กี้เขาหักว่าพ่อให้ดีหรอเมียมันน่ะ
ของมันบ่มักหลาย
ก็หากว่าเจ้าของนี่แหละมักเจ้าของกับ
เจ้าของกับแม่นี่ล่ะมันเบ้าเบิ่งแม่เพิ่นเสียงเอ้ยเสียงเอ้ยเอาไอ้พิมพ์ได้ไหมนะเสียงเอาไอ้พิมพ์ได้เสียงเด้อเสียงเด้อเป็นจังไดบัดนี้นี่ ซุมื้อนี้ ย่าได้เว้าความหนึงลูกไผ่80พุ่นน่ะบ่ตะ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 พุ่นน่ะจะเบิ่งบ่อีแม่ว่า มันเป็นน้ำเจ้านั่นล่ะแม่ ย่านตั้งแต่ลูกชายบ่ได้เมีย แถวหมู่เจ้าของ บ่เบิ่งลูกเป็นบ่าวอยู่ก็ได้วะ
เอาสิซะ ย้อนมาตัดที่ท่านไปออกไปหน้าซะไปกูสิแต่งที่พิมพ์ไปส่งเขาแล้วพี่เมย พี่ แต่แม่นบ่ตื่นบ่ถ่วงผู้ถ่วงคนมาอีหากี่สิมันนี่ คันเราซื้อว่าอีพิมพ์พานอีพานคอยขิงกับต้นปะทูพุ่นนี้ ตั้งแต่ กี่คนก็หักกับแพงมันหยอกมันก็พวกไข่อยู่หรอกแม่ เดี๋ยวนี้มันอยู่น้ำข่อยลูกเต้าไงละโอ้ย ป้นก็ว่าเป็นป้นแกงก็ว่าเป็นแกงตัวยาอีกองจองอีกองจองมันไปตายใส่ทับบุเดียวนี่ เอา
โอ้ย จะเป็นจมนี่ยังกระดอกกระเดียเนาะ มันไม่นั่นบ่ดังก็เลยเครียดแล้วก็จมพอจมแม่มันยังหาตำตับตำปอดตำเลือดตำยางตำสกุลว่องว่านมันเศร้าก็จมแรงก็ว่าก็โพดก็พ่อบ่พ่อบ่แก่นี่แห้งข้าพ่อ โอ้ยไปโอ้ นี่ละเนาะเนาะแม่ เพิ่นว่าชีวิตให้กลับไปยา มีปัญหา บ่ผิดหมากับแมวบ่ถือกัน ทุกวัน นี้ ผัวก็ดีเป็นคนกลางบ่เคยได้แต่ต้องไปนับมือใน แม่ใหญ่เอ๋ยอยู่ไปโดนพะแนงนับมือให้คิดน้ำไอ้ดาวพิการ ละเฮ็ดเวียกอยู่กับว่าเฮานี่ขี้ข้านเราจมพระนางหยัง พิมพานางละตัดสินใจปามันบ่อยู่เลยมัน อ่างแพง ว่าเป็นแฟนเราเด้อแม่ยายามว่ากูมองเห็นหน้าของมึงสังมาเป็นตาสังเง เศร้ากะจมแรงกะวี เขาว่าว่าหาหลวงตาว่านั้นไปหาว่า อยู่บ่เศร้า เหงาในสวงเอ้ยโอ้ยโอ้ยคน เอ้ยเอาเท่าใดปะแทงสัวแต่น้อ เจ้า แม่ยาเอ้ยแต่มันก็บ่อยากเอาความเก่ามาเจ็บใจตัว
เนี่ย
ฮะบ่ท่านตื่นเจ้าก็เล่มเล่มเล่มจะเอิ้นหยังนอนนี่มื้อนี้เจ้าฮู้จักบ่มันเป็นวันดีมันนี่เป็นวันกาวันของปีใหม่เจ้ามีหยังตั้งแต่เช้าผีเข้าตั้งแต่เฮ้อ
คือดูสองสาม
โอ้ย แต่เป็นมึงว่าตื่นผูกตื่นคนไว้พิมพ์เนาะ
ตื่นนี่หยังกระดอกเขาเดี๋ยวเขาจะไปตื่นผู้ใดล่ะฮะเขาจะไปตื่นไผกระดอกเขาเดี๋ยวผู้ใดเขาบอกแม่เขาจะคนที่ไหนแต่คนผู้อื่นเอาไปผู้อื่นเขาบอกแม่มันคนผู้เจ้าเขาจะไปเอาเจ้าตื่นหยังกระดอกเขาเดี๋ยวครับแท้ถามแม่ถามแม่ ถามแม่
ตายในมีกองจง หันใจแน่เบ้าหันสัวเบ้าสัวเบาวิตาสัว
เอา
มึงเห็นว่าบ้านเมืองมันไปให้ไปหน้า
เอา
ฝนตกฝนลงมาแล้ว ผัวมันไปหน้ามันก็
เอา คอยสิไปธุระในเมืองแม่ยาบอกกันเป็นกันเจ้าก็เป็นแม่คนเออมือดีลูกเต้าสิไปธุระให้ยืมเงินจะหาพันแม่มาบอกกันดีๆมา
โอ้ย
บอกกันดีๆว่าเอาหลายดอก
มันเจียวมึงเหรอ
กะบอก
เจียวมึงเด้อ
ถ้าหากว่าบ่แม่นเจ้าอยู่ลูกก็จะว่าสิยืมเงินเจ้ามีบ่อยู่ในกระตา
หาเงินมาหาเสียวมาตาใส่ มึงสิไปธุระนี่หยังกับเป็นเรื่องของมึงที่พี่เบ้ย นี่หยังเจียวมึงฟังเด้อ เขาซามาเหมือนบ้านเหมือนเมือง
เอา ย่างอีหยังกระดอกกระเดียย่างอีหยังอีหยังย่างอีหยังก็ไปธุระก็ไปธุระเรื่องของข่อยจะไปยามพี่ยามน้องก็เรื่องของข่อยกว่าเจ้าพี่กันยากข้างแน่ข้างใจเจ้าก็เป็นแม่ก็จะบ่แม่แม่หมาก็เราก็จะเป็นยากจังจงจังว่าก็ดอกกระเดียกูถามเจ้าแน่ ถามเจ้าเนี่ยกูถามเจ้าเนี่ยเจ้าเจ้าบอกว่าเจ้าก็เขาวัดทั้งทำเรื่องเขาวัดนอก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 วัดเจ้าก็จะไปบอกคนหนูว่าเจ้าหลายบอกอย่างแน่ที่บอกยังเจ้าก็บอกดีๆนะเจ้าจะไปบอก ตั้งแต่
โอ้ย ผู้ใดเขาก็เว้าผู้ใดเขาก็ว่า
ผู้ใดว่า
มึงนั่นนะมาเศร้า
เอา
ไปหาผู้ใดบักจานท้องดีมึงมาไปหาลูกกู
เอา มันมีธุระไหมนะเอาแล้วมันบ่มีพอ5,000 บาทมายืมสักบาท
ว่า
บ่ได้ขอยืม เอา มันยากคักแท้ โอ้ยไม่หยังจมหยังบัดนี้
บ่รู้จักเฮ็ดแรงเฮ็ดง่ายสิไปทางไหนก็บ่รู้จักเฮ็ดนั่นลูกผัว
เอายากบัดยากได้กี่จังสิ
ยากอีหยังมันยากหยังเดี๋ยวนี้ฮะ ห้วย มึงจะไปไสมึงก็ไปแต่แม่
อย่ามาบอกว่าพวกมึงสิได้แบบนี้เด้อยาเด้อยาเด้อ
เห็น การมึงเป็นพ่อป่านนี้ว่าเอาซิซักว่า
เอาจังไหน
หนีแต่เรื่องกูซะ
อย่าเอาเด้อแม่ยา
อันนี้ย้อนเกิดโดนจะซื้อดอกมึง
เอา
ฟังว่าจันกันว่ามึงปากเป็นอย่างนี้นี่ นี่ นี่นี่นี่ นี่นี่นี่จะเรื่องกู กูว่าเรามึงเป็นลูกไผ่อีกแล้วไป ส่วนลูกชายของกูกูว่าให้ไปนะมึงก็แล้วกันนี่
เอา ทำนี่ไรหนี
นี่แม่กูว่าใจ
ว่าโอ้ อีหยา เรื่องเขาทำนี่สิไรหนี และอีหยาเอ้ยเป็นจังไดกูนี่แท้บ่เคยแค่แม่แต่น้อย แต่ก่อนกูไปกูขอต้อยแก้วมึงออกจากที่เล่มสาแล้วจ้าสิไป
โถ่ มึงบอกว่ากูออกที่เหลี่ยมมาที่กูอีหัวสีเด้อเอาเขามึงออกเป็นหนี
และอีหยาเอ้ยจากกะอยู่นอกวันได้โชคดีไรกูลงเฮือนกูนี่เวียนมาโดนเดโยทนได้ความแค้น
แค่น้อง
บอกเป็นแปนกูว่าเป็นแปนกูได้บอกห้องบอกเฮือนบอกเป็นแปนกูนี่สั่งมึงหายสักหลายแม่เท่ายาเฮ็ดเวียกอยู่มึงกะดา ขึ้นเฮือนมาให้ลูกเอาพ่อสุกก้อยก็บ่มี ละท่านว่าเป็นน้อยจังสี่บ่เอาดอกน้อผัว อรุจักไว้จังสี่ กูบ่เอาซ่าเอาลูกมึงแต่มึงอยากได้กูนั่นนะเป็นโมเดียวมึงไอ้กูลูก
อยากได้อยู่ คักหลายคักหลายคักยางคักยาง
ยากข้างหลายยากเพราะงั้นกินเขาแรงให้ได้แต่จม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  แล้วขั้นแม่นกูนี่ไป ลูกชายมึงไอ้มอมอย่านำเอิญ แม่นละอ้อยกู อีเวน เอ้ยโอ้ย อีเวน
โอ้เนาะ
จำไว้เด้อ
เฮ็ดจังสี่เฮ็ดต้องจ้องต้องจ้องนี่ว่าเฮ็ดดีว่าเฮ็ดถูกว่า
ฮะ
คัก
คักว่า คนจังอีพิมพ์จังดีทั้งคักดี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  คัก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 ตัวบ่บอกอย่างนั้นซ้ำเนี่ย
บ่อยากอายบ้านอยากอายเมืองเพิ่น
บ่ดีบ่คักบ่ความทางลาดจากมาฮอดบ้านโคกกลางดอกแม่ยาบัว
ดีกันอยู่นี่คักกันอยู่นี่
คักกันอยู่นี่
อันนั้นแม่เอามึงร่วมกันอยู่ทั้งดีทั้งคักทั้งเก่งเอา
เอ็งก็ ฮะดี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  เก่ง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 สิว่าจังไดฮะอันบ่ดีบ่เก่งบ่ป่านนี้แม่ยายเจ้ายังมาบอกน้ำข่อยเนี่ย โอ้โหเนาะ เอาตั้งนี่เสียหนีมาสิ อันกูหนีมึงจำไว้เด้อมึงห้ามให้ลูกไส้มึงนั่งกูเด้อกูสิหนีไปแล้วมึงบ่ต้องมาห่วงกูเด้ออย่ามาห่วง
โอ้ยอีกองจองเหยไปใช้เรามาที่กองหัวใจข่อยอีแม่ โอ้ยขอบคุณค่ะ โอ้มันข้ามกับแก้วนะคนต้นขอบคุณเด้อเจียว เท่า เด้อ บุญเดินซี่ไปยังมาเท่าแต่ว่าบ่ได้ว่าเด้อ ค่ะ อาสุตัวงานหมอลำสายบุญ ยากตัวเป็นยังถือว่ายาก
ขากันเด้อแม่เด้อเอาขาต่อไป ขาบ่ทันคักอยู่บ่ลำได้กันขาบ่คัก แม่ เป็นยังก็ขากันที่ซ้ำนี่
ขาจังไหน พระครูเอกสลิงโทษมาให้กูมากแต่กูก็ได้ซ้ำนี่กูก็มาลดตัว
เอาขากะขาแม่แต่ เป็นอย่างกันเนาะเจ้าเท่าแม่กับนางเมีย คือมาเพื่อเพียงตีนากันโนกันทาง มันเป็นน้ำเมียมึง แม่เอ๋ยคือว่าอายน้องที่นาอายคนน้ออายเพิ่น โทษเดือเกินพวกเจ้าอันความ เจ้าบอกของกันเดนอ เพียงเอ่ยเพียง ผิดแล้วเด้อเจ้านั้นขอโทษยาสารังมาไปขอโทษไหม น่ะเห็นบอกเท่าไหร่มันจะเป็นหายได้แม่ ผิดแล้วเด้อเจ้านั้นขอโทษยาสารังมา แม่คือกันเหนือยาสุไทยถือสายอ่อนลงนอบคงไว้
มึงสิให้กูนี่ว่าอ่อนใจเมียมึงเหรอ
บ่แม่นให้อ่อนใส่แม่ให้คอยบอกคอยจ่าแต่แม่แม่ แล้วบ่มีไผ มีสองเจ้าเหมือนเอาไปกับยา สร้างบ่ย่านไผผ่านซา ไปกับยาเป็นแบบนี้โอ้ย บ่ดีนะ อยากกระทำกำเวรนี้โอ้ยโอ้ยน้อง โอ้ย ลันนา พิมพ์ อันเป็นได้ไหนจังมาขามันถือได้แม่คอยบอกคอยจากกับอะไรเตียพิมพ์นะ เห็นบ่
ถามแม่มึงแน่
เอาแม่ก็คือแม่เป็นอย่างที่ต้องลงไม้ลงมือกันจังสั่นพิมพ์นะ
เอากูจักว่าพ่อแม่มึงบ่แม่แม่กูบ่แม่แม่กู
แน่จังสี่ละคันเบาไปแน่ คันเบาจังสี่พิมพ์เอ้ย เบาฟังกันเป็นมออย่างเหรอ การสั่งมึงสิหนีไปไหนมึงก็หนีไปได้พิมพ์ไป มึงสิหนีไปไหนก็หนีไปหนีจากเขี้ยนกูไปได้ไป ไปเลยไปไปหนีจากเขี้ยนกูได้ไป
ฟังพ่อแม่มึงเนาะมึงฟังพ่อแม่มึงมึงบ่ฟังเมีย มึงฟังพ่อแม่มึงอยู่นะแม่มึงตีแม่มึงตีกู
นั่นว่าเบิ่งมันบอกรู้แม่ โอ้มึงอยากกลับมาอีกจักเทื่อเด้อมึงจะไปใส่มึงก็ไปเด้อ มันบ่ตายดอกนี่บ่มีเมียซื่อๆนี่
เอาไปซะลูกเอ้ย มันก็เป็นจังสี่ล่ะอีพิมพ์สาวลำดวนบ่อึดบ่อยากแม่ไปหาให้ไหมอย่าเอามันมาใส่ตัวอีพิมพ์อย่าเว้าน้ำมันเขาลูกหล่ะไปเฮาไปพักผ่อนเนาะครับเนาะ
ครับแม่ ไปแม่ไป